นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลได้ลุกขึ้นหารือก่อนเข้าสู่วาระการประชุมกรณีเหตุกราดยิงที่สยามพารากอนโดยขอใช้พื้นที่สภาแห่งนี้แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์กราดยิงที่พารากอนเมื่อวานนี้และขอเสนอส่งต่อข้อเสนอสามด้านไปยังหน่วยงานรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกในอนาคต โดยข้อเสนอที่หนึ่งก็คือเรื่องระบบแจ้งเตือนภัย ข้อเสนอที่สองเรื่องการครอบครองอาวุธปืน และข้อเสนอสามเรื่องพฤติกรรมเลียนแบบ พร้อมกันนี้ก็อยากให้ส่งสัญญาณดังๆไปทั่วประเทศว่าการกระทำอันอำมหิตต่อเพื่อนมนุษย์แบบนี้จะไม่มีวันทำให้คุณได้แสงหรือความสนใจจากใครสักคนแม้แต่นิดเดียว
ข้อเสนอที่หนึ่งครับท่านประธานคือเรื่องของระบบแจ้งเตือนภัย เหตุการณ์การกราดยิงเมื่อวานนั้นก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส จากหน่วยงานรัฐแต่ต้องอาศัยระบบแจ้งเตือนภัยจากเอกชนหรือการค้นหาข้อมูลกันเองในสื่อโซเชียลดังนั้นผมขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงดิจิทัลกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับให้เร่งรัดแผนการพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยแบบ Cell Broadcasting ของรัฐที่จะเป็นการส่งข้อความเข้ามือถือทุกเครื่องบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ ข้อเสนอที่สองครับท่านประธานคือเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนแม้ปืนที่ถูกใช้ก่อเหตุเมื่อวานนี้เป็นปืนดัดแปลงแต่การที่ประเทศไทยนั้นมีอัตราผู้เสียชีวิตจากอาชญากรรมปืนสูงเป็นอันดับที่สามของทวีปเอเชียนั้นก็เป็นสัญญาณบ่งบอกชัดครับว่าเราอาจจำเป็นต้องมาทบทวนเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนทั้งระบบ ดังนั้นครับผมขอหารือท่านประธานผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หาแนวทางปรับปรุงทั้งกฎหมายขออนุญาตปืนในระบบให้ครอบคลุมประเภทอาวุธมากขึ้นรวมไปถึงการปรับปรุงมาตรการปิดช่องทางการค้าขายปืนนอกระบบให้มีความรัดกุมมากขึ้น ข้อเสนอสุดท้ายครับท่านประธานข้อเสนอที่สามเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุและการป้องกันพฤติกรรมการเลียนแบบ ท่านประธานครับตั้งแต่เกิดเหตุเราเห็นในการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนและประวัติของผู้ก่อเหตุอย่างกว้างขวางแม้ผู้เชี่ยวชาญและงานวิจัยชี้ชัดนะครับว่าการประโคมข่าวในลักษณะดังกล่าวนั้นมีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบดังนั้นครับท่านประธานผมอยากจะหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สร้างความเข้าใจกับสังคมในการงดแชร์เรื่องราวของผู้ก่อเหตุเพื่อส่งสัญญาณดังๆไปทั่วประเทศครับว่าการกระทำอันอำมหิตต่อเพื่อนมนุษย์แบบนี้จะไม่มีวันทำให้คุณได้แสงหรือความสนใจจากใครสักคนแม้แต่นิดเดียวครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ